ท่านที่เคารพครับ วันนี้ เป็นวันสำคัญทาง พุทธศาสนา คือเป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่เกิดมีพระ อริยสาวก องค์แรกในพุทธศาสนาเกิดขึ้น นั่นก็คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ นะได้ฟัง พระธรรมจักร กับปวัตตนสูตร ซึ่งถือเป็นปฐมเทศนาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็ ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม คือได้บรรลุเป็น พระอริยบุคคล อันดับต้นๆนะครับ พระองค์ตรัสว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ โกณฑัญญะได้รู้หนอ โกณฑัญญะได้รู้หนอก็คือได้รู้ได้เข้าใจในพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่า วันนี้ เกิด พระรัตนตรัยครบ ทางพระพุทธ พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์บริบูรณ์นะ และวันนี้เอง ที่วัดดอนแรด ชาวพุทธบ้านไกลบ้านไกลบ้านดอนแฮด ได้มาร่วมกันทำบุญ เริ่มตั้งแต่ การทำบุญตักบาตร แล้วก็ ถวาย ผ้าน้ำฝน นะครับถวายเทียนพรรษา ตลอดทั้ง ถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์ ที่วัดดอนแรดซึ่งมีพระอาจารย์พระครูวิเนธรหนุพรชาคโร เป็นประธานคณะสงฆ์นะครับเพราะนั้นภาพดีๆที่เป็นมงคลอย่างนี้ ก็ผมก็เลยเก็บภาพ บางส่วนบางตอน เอามาฝากท่านที่เคารพเพื่อจะได้ร่วมกัน อนุโมทนา <laughs> เรียกว่าเป็นการนำบุญ มาฝากพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ก็เนื่องในการทำบุญคราวนี้ ขอ อำนาจแห่งบุญกุศล ที่พี่น้องทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญที่วัดดอนแรด ให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ตลอดทั้ง มีความเจริญรุ่งเรือง ในพระธรรมคำสอนขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้เชิญ ทุกท่าน ชมบรรยากาศงานทั่วๆไปในโอกาสนี้ครับ
เนี่ยทำอย่างเนี้ยพระเจ้าสอน ที่ประกอบในเมตตาแม้สังเกตเลยนะเมตตาเนี่ยมันอยู่ในใจทำบุญกลับขึ้นมารับ
เสียง
ให้มันออกมา
โอกาส 20,000 30,000มันบ่หลาย
ไม่ออกมาข้างนอกอยู่ในใจเราก็คิดเป็นมโนกรรม คือเมตตามันเป็นคุณธรรมเฉยๆเราจะแสดงเนี่ยมันต้องออกมาทางนี้ออกมาทางเมตตากายกรรม วจีกรรมกายเมตตาวจีกรรมทางพูด เมตตามโนกรรมทางคิด
ยิ้มได้ไหมล่ะใส่บาตร
แล้วก็ แม้จะไม่ออกมาโดยใช้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นศัตรูเช่นพูดถึงเป็นทานให้ ความสิ่งของหรืออะไรก็ตามการให้ใช้เมตตาภาวนา ก็ให้ด้วยเมตตา แล้วก็บอกว่าปิยวาจาพูดจาน่ารัก พูดด้วยใจเมตตา ก็อัตถปัญญามันเป็นประโยชน์ผู้อื่นผู้คนการเราก็ทำได้ อย่างนี้เมตตากรุณาและความห่วงใยเมตตา ก็การจะแสดงออกเมตตากรุณา มีความเข้าใจของธรรมะ ผู้อื่นถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มารักผู้ชายที่มีความสนใจ แล้วก็แยกให้ถูกด้วย ถ้า เห็นว่ามีความสุขชั่วเมตตาเป็นการ แม้
ทำให้โกณฑัญญะนะครับบรรลุเป็นพระโสดาบัน จึงได้ ครบองค์พระรัตนตรัยโดยพระพุทธเจ้าทรง ท่านใดที่ท่านสาธุชนท่านใดที่มีถวาย แด่พระคุณเจ้า โดยเรียงตามลำดับขอเรียนเชิญเลยนะครับ เทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน หรือ จตุปัจจัยสิ่งที่เป็นมงคล ครับ ครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ได้มาถึงบริเวณศาลา เทียนพรรษาผ้าน้ำฝนนะครับ โดยการนั่งพับเพียบหรือนั่งที่ นะครับขยับเอากันนะครับขยับเอากัน นะครับ ให้เป็นแถวเวลา เรา ถ่ายรูปเวลาเราข้อมูลเก็บรวบรวมภาพที่สวยๆท่านมีความสามารถในการประชาสัมพันธ์นะครับโดยมีเว็บไซต์นะครับมี TikTok มี สิ่งที่ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ชาวบ้านรอบบ้านดอนแรดของเรานะครับก็ขอขอบคุณท่านคุณพ่อสังกตะไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ เสร็จแล้ว เรียนเชิญทุกท่านนะครับ จิตศรัทธาที่จะถวายปัจจัยนะครับ ปัจจัย แด่พระคุณเจ้า ก็ขอเรียนเชิญต่อจาก การ วาง พัด วางอาหารเรียบร้อยก่อนนะครับ อาหารครบยังครับ ปัจจัยถวายพระคุณเจ้าก็ขอเรียนเชิญ นกถวายตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ครับวางที่ ตอนนี้พร้อมแล้วด้วยเวลาตามที่กำหนดในการทำบุญในพิธีวันอาสาฬหบูชา นาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยภะคะวะตังอภิวาเท มิ สวากขาโต
ทังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา
อานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสุปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โอท นัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ติลาโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวานานาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติ ภวันตุเต ตวะนรปันตังเข มะทักขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฏเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต